ปัญหาชีวิตคู่ไม่ราบรื่น ปัญหาบุตรธิดาว่ายากสอนยาก ประกอบพิธีหนุนดวงเกษาท้าวเวสสุวรรณ ชีวิตไม่ราบรื่น อุปสรรคมากมาย เรื่องการงาน เรื่องการเงิน เรื่องโชคลาภ ใครที่แก้ไขปัญหาด้วยตัวเองแล้วยังไม่ดีขึ้น ประกอบพิธีหนุนดวงเกษาท้าวเวสสุวรรณ โดยอาจารย์โกเมน หงษา ศูนย์ แปด หก สาม สอง แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด ท้าวเวสสุวรรณผู้เป็นใหญ่ในจตุโลกบาล ศูนย์ แปด หก สาม สอง แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด อาจารย์โกเมน หงษา หงษาพยากรณ์